สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Car GURU By Setthi นะครับวันนี้เราจะ ไปดูวิธียกเลิกการเปิดประตูบานเดียวเฉพาะบานคนขับนะครับเราจะทำให้ประตูเปิดได้ทุกบานพร้อมกันหรือจะกลับมาใช้งานแบบเปิดได้ ทีละบานเริ่มจากฝั่งคนขับก่อนก็ได้ครับการตั้งค่าดังกล่าวนะครับให้คุณผู้ชมไปที่เมนูการตั้งค่าเลยนะครับแล้วก็การตั้งค่ารถยนต์ จากนั้นก็ไปหาระบบล็อกนะครับ เลือกเข้าไป แล้วก็เลือกที่ปลดล็อกประตู จากนั้นก็เลือกประตูทั้งหมด ถ้าเราเลือกประตูทั้งหมดหรือว่า all door นะครับปลดล็อกครั้งเดียวก็จะเปิดได้ทุกบานถ้าเราเลือก ประตูฝั่งคนขับปลดล็อกครั้งเดียวเปิดได้เฉพาะบานคนขับ ถ้าจะเปิดทุกบานกรณีเลือกอันล่างนะครับก็ต้อง double click ชัดๆนะครับ double click เรียบร้อยครับสำหรับการตั้งค่าและยกเลิกการเปิดประตู ฝั่งเดียวเฉพาะบานคนขับ